ล่าสุดทิมพิธาอดใจไม่ไหวโผล่เมนหาเสกโลโซ หลังแต่งเพลงนี้ เสกโลโซที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังจากพรรคเพื่อไทยแถลงฉีก เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมรัฐบาล พร้อมประกาศไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล เผยว่าแต่งเพลงแรกในรอบ ห้า ปี คิดเสียว่ามันเป็นเพลงรักเพลงหนึ่งนะจ๊ะ โดยเนื้อเพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิม มีดังนี้ฉันจะก้าวเดินมุ่งหน้าต่อไป แม้ไม่มีใคร แม้ไม่มีเธอ ฉันอาจเป็นคนที่ดูเพ้อเจ้อ วันนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไร ความคิดอย่างสู้ไหว หัวใจอย่างสู้ต่อ ท้อมันไม่ท้อ ก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้าย ฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็นที่ผ่านมาคืออะไรไม่อยากร้องขอ จะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตาย จะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม วันนี้ไม่มีเธอ พรุ่งนี้ไม่มีเรา เจ็บก็ทนเอาเมื่อเขาไม่แคร์ อย่าให้ใครเห็นว่าเราอ่อนแอ วันนี้ไม่แพ้ พรุ่งนี้ยังมี ความคิดอย่างสู้ไหว หัวใจอย่างสู้ต่อ ท้อมันไม่ท้อ แต่แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้ายฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา โดยโพสต์ดังกล่าว ล่าสุดพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็ถึงกับอดใจไม่ไหว เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเพลงดังกล่าว โดยระบุว่าแกะคอร์ดได้เรียบร้อยครับ ทำเอาบรรดาชาวเน็ตกดไลค์เป็นหมื่น พร้อมกับแสดงความเห็นอย่างมากมาย